สองสาม
ร้านยำคนเยอะว่ะวันนี้วันอะไรอ่ะ
พฤหัสปะ ร้านยำคนเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปกิน
ไอติม
<laughs> ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูร้านไอติมนะคะเป็นร้านไอติมของ
ดุดดิว
อ่ะน้องอีฟขายเอ้าน้องอีฟหายไปแล้ว
น้องอีพายไปแล้ว
ไปคิดเงินก่อนนะคะ อร่อยไหมไอติม
อร่อยมากหวานมัน นัว
ค่ะคุณแม่คุณแม่เดินมา
ต้องนัว
คุณแม่เดินมาซอก ไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เอ้ยบัง อ๋อมีรถอันนี้เป็นรถส่งของ afteryum นะคะ
อ๋อเอ้า
เอ้านี่อีกแล้ว อันนี้เป็นไอติมนะคะถ้ามาก็กดกิ่งๆนะคะ แม่ค้าก็จะวิ่งมา ไปแอบดูคุณแม่
เฮ้ย
เฮ้ยคุณแม่เสิร์ฟยำ
นี่ของร้านเรามีแต่ใส่มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ขอได้หน่อยนะคะไม่มีคลิปลงแล้วค่ะเขาจะไล่ออกแล้วค่ะ
แล้วก็ แล้วก็มะขามอ่อน
เดี๋ยวอะไรนะมะขามอ่อน
มะขามอ่อน
ใช่มะขามอ่อนค่ะ
โอ้ยมันต้มยำปะ
ไหนกัน
โดดเดียวก็เอาลูกน้อยมาโรงเรียนนะคะเดี๋ยวพาไปดูลูก่น้อย
ใช เนี่ยเป็นลูกน้อยคุณนะ
ขอเทียบกับโอ้โอ้โอ้
แงบแงบ
โอ้ ขอเทียบกับนิ้วโป้งหน่อยค่ะ
เออ
นี่ค่ะตัวเท่านิ้วอันนี้เป็นลิงนะคะไม่ใช่อีเห็นหรือว่ากระเตงกระแต นางหิวนะคะ
อยากกินกาแฟ
ตาน้ำ
โอ้ยอยากกินกาแฟ
ส่งตาน้ำ
เอ้า
มาถอยลูกค้าหน่อย
ใส่ตาอย่างก็ได้หรอก บ่ได้บ่ได้
ว่าได้
เอาถ้วย สมากาแฟบ้า
ป้ายก็บังแม่ค้ามากเลย ไอติมกะทิสด เออเขาว่าอยากเห็นดุดดิว
เลี้ยงอะไรคะมาก๊อต
กินนมจากเต้าดุดดิวนะคะ ที่บ้านมีอยู่อีกประมาณห้าสิบตัว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเปิดมินิซู
ฟาร์ม เปิดฟาร์ม
ค่าเข้าห้าหมื่น
ตอนนี้ดูที่ไว้ประมาณสามร้อยไร่นะคะ
สามร้อยตารางวา
เป็ดเปิดฟลามิงโก้
อืมอืม
โอ้ย
ลิงแปลว่าอิสระอะ
เหมือนเด็กเด็กมันก็เป็นอย่างนี้นะมันจะวีดวีดวีดพอมันเห็นเราชงนมอ่ะ จะออกจะออก
อืม
โอ้
ลูกน้อยกลอยใจของดุดดิว ใจเย็นๆลูกแม่กำลัง
แม่กำลังเป่าให้อยู่แป๊บนึงลูกอะ
มันฮ้อนลูกอะ
แม่ก็ฮ้อนพอแม่
ป้อนนิ้วเข้าไปกัดมัด
กำลังเริ่มแฮนนิ้วแล้วเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวน้องลิงจะตกใจนะคะเราจะให้คุณแม่เขาควักนมออกมาป้อน <laughs> นี่ยังขายอยู่เหรอคะ
อ่ะอ่ะจริงไหม
อ่ะจริง เห็นไม่อยู่ซุ้มเลย
ส่งของ
ส่งของเป็นไรเดอร์ของ Afteryum เหรอคะ
ใช่
ส่งของด้วยปั่นน้ำด้วย
ใช่ แล้ว
ฝากอะไรถึงพี่ซิริหน่อยค่ะ
เอ้า ยังมีชื่อนี้อยู่เหรอ เอ้าที่ยังมียังมีชื่อนี้อยู่เหรอ
ยังมีชื่อนี้
อ๋อบอกว่า
ยังไม่กลับมา
ไม่ไม่ฮะ
ยังไม่กลับมา
จะติดจะติดโควิดหรือเปล่า
ยังไม่ติดยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ บอกกลับมาได้แล้ว ทางนี้ไม่ได้คิดถึงนะ ทางบ้านเขาคิดถึง
ไปไหนอีกล่ะ
ออเดอร์เอาออเดอร์
ไปรับออเดอร์
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูอ้ำกันนะคะว่าเอาออเดอร์แล้วก็จะไปส่งอะไรแต่งชุดยังไง มอเตอร์ไซค์เป็นยังไงไปไป ไปไปเอา พนักงานเสิร์ฟ Afteryum นะคะ คุณแม่ผู้ไปเสิร์ฟ ไปนะคะชมเอ่ยชมงาม เดินเสิร์ฟนะคะเดินมาแล้ว
อะไรอะไร มีคอนเทนต์เขามี อันนะเป็นไงบ้าง Benberry
สบายดีค่ะ เศร้าซึมหมาหาย
อะไรนะ
หมาหาย
เอาจริงเหรอ
อืม ร้องไห้ทุกวันเลยพูดจริง
พูดจริงปะเนี่ย มามาหน้าบ้านน่ะเหรอ
หายตัวหนึ่ง ไอตัวขาวอะหาย
ไอเจอที่แบบถอยหลังแล้วชอบมารับอะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาแล้วไปไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะคนที่เคยเช่าห้องแถวอะเรียกไป
เอากลับไปเหรอ เอา
เรียกมันไป ไปตรงแถววัดป่าศรีทาวันอะแล้วเขาก็ปล่อยมันกลับมาเองแล้วมันก็เลยหายไปตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนก็ตามหา
เอา เอาอ้ำไปเลี้ยงแทนดิ
มันเลี้ยงไม่เชื่อง
ใครบอกอ้ำเลี้ยงไม่เชื่องครึ่งเป็นเป็นรอบรอบ
อีอ้ำบอกแม่ถ่ายรูปสองร้อย
ชั่วโมงครึ่งค่ะลูกค้า
สองร้อยใช่ไหมคะถ่ายรูป
เป็นยังไง
แล้วอะไรทำไมวันนี้หน้ามันจัง เดินเสิร์ฟ
อ้ำไม่เช็ดหน้าเออเสิร์ฟอะไรเงี้ยวันนี้เสิร์ฟ
อ้ำอ้ำไม่เช็ดหน้าให้แม่เลย
จับนมทีนึง
จับจริงเหรอ
หยิกเลยแหละ นี่กำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว
นี่โลกรู้
มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่เป็นจะเป็นพ่อคนแล้วจริงๆ
แม่ท้องเหรอ
แม่ไม่ได้ท้อง
<laughs>
อาจจะเรียนอะไรอ่ะ อันนี้อ้ำเอามานี่ก่อนมานี่ก่อน สัมภาษณ์น้องอ้ำหน่อย เร็วเร็วอ้ำอ้ำเดี๋ยวไม่เอาไม่เล่นเอามาอ้ำมันเขินเนี่ยมาเอามานี่กันมานี่กัน
แม่ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่เอามา อ้ำดีใจไหมที่จะได้เป็นพ่อคน ในฐานะที่เราเป็นลูกชั่วๆคนหนึ่งอ่ะ ว่า
เนี่ยมันแรงตรงนี้แหละ
มันนี่กำลังจะได้เป็นพ่อคนนางนางไปนางไปไปอะไรเขาเรียกอะไร ซี ที สแกนหรือว่าอะไรเป็นอัลตราซาวใช่ไหม
ซีรีส์สแกนเลยเหรอแม่
นางไปอัลตราซาวมาแล้วเป็นบทพิสูจน์ว่าอ้ำอ่ะ สามารถ ทำให้เบลท้องได้อ้ำลักษณะการทำให้ท้องอ้ำทำยังไง
ทำยังไง
ยกขาเนี่ย
ยกขาตัวเอง
ฮะ
ยกขาตัวเอง
ยกขามันน่ะ
เออติดเลท
เลด
ยกขาไงยกขาขึ้นมาข้าง
เดี๋ยวทะลึ่งเดี๋ยวทะลึ่งเดี๋ยวทะลึ่งแล้วทะลึ่งอีนี่ทะลึ่งแล้ว
เรื่องอะไรก็ยกอุ้ยอุ้ยอุ้ยื
อ มอืม
หยิกจริงหยิกจริง
จริงกัดจริงด้วยพี่
กัดจริงเหมือนเคี้ยวอ้ำเป็นอ้ำเป็น
ก่อนเลยอ้ำ
มัน
เยอะพี่
หน้าหวั่นไส้
เออว่ามันน่าหมั่นเคี้ยวอ่ะอืมอืม
ศัตรูเยอะ
เบลทำหน้าที่ปฏิบัติในฐานะที่เบลทำหน้าที่แทนไม่ได้ อ้ำ
โอ้เบลทำหน้าที่ไม่
สามารถ runner up ขึ้นมาทำหน้าที่แทนเบล
ได้
runner up เขินสิเจ้าเขิน ปิดหน้าทำไมอ้ำ
แม่ไม่ต้องทำแทนหรอกมันไม่ค่อยทำถึงเพิ่งท้องไง
จริงเหรออ้ำ จริงเหรอ
มันเหนื่อยพี่
มันเหนื่อย
อ้ำบอกอ้ำบอกแล้วว่ามันอยู่ที่อ้ำเป็นคนกำหนดเอง
เอ
เอ้ย
๊
มีโม้หน่อยเว้ย
ขี้โม้มากเลย ขอด้วยโม้มา
เขาจริงจะเฝ้าคอยลูกอ้ำมาสองปีเนาะ คือคุยกันมาตลอดปีกว่า
จริงๆเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่แบบว่าเจอพี่แต่ง
รู้จักกันแล้วเออไม่เอาลูกอ่ะไม่เอาลูกอ่ะเมื่อไหร่มีลูก
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เออทุกวันนี้ได้แล้วอ่ะ
กว่าจะได้
แล้วจองแล้วนะ
ทอง
ใช่ อ้ำวันที่เราเรียกอ่ะเรียกอ้ำนี่เรียกนี่ว่ายังไงตอนบนโซฟา
โซฟาโซฟาแดง
เรียกยังไงตอนนั้นอ่ะ เอาความจริง
ไม่มี
เอ้ยเกิดได้เกิดดิ เออ
ไปถ่ายทำไม
อ่าแม่ตั้งชื่อลูก
อ้ำกับแต่ง
อ้ำกับเต็ง
แอ่ง
แอง
แอ่ง น้องแอ่ง
อ่ะเรียกเรียกชื่อลูกสองครั้ง
แอ่ง แอ่ง เอาไหมล่ะอ้ำแอ่งแอ่ง แอ่งแอ่งอ้ำ
เองเอง
อ้ำแอ่งแอ่ง แอ่ง เออลูกของเราชื่อแอ่งแอ่งเนี่ย
น้องเองเอง
แอ่ง อะไรนะ ทำไมอ่ะอ้ำ
เองเอง
จีจี จีจี
จี๊ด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 ขอท่าจี๊ดจี๊ดหน่อยค่ะ
จีจี
เนี่ยถ่ายอยู่
ไหนไหนท่าจี๊ดจี๊ด
จี จีจีอ้ำอ้ำจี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 
แต่ตรงนั้น
ทีนี้ก็มั่ว มั่ว เป็นพ่อคนแล้วกี่เดือนแล้ว สามเดือนแล้วเลยเรามานับกันอีกหกเดือน ว่าลูกจะ
เขาบอกแล้วพี่กำหนดแล้วว่าวันที่ยี่สิบห้า
วันไหนอะ เดือน
พฤษภา
พฤษภาโอ้ย
ผู้ชายผู้หญิงยังไม่รู้
ไม่รู้
เดือนหน้ารู้แล้วแต่ดูที่ว่าเขาจะให้เราเห็นหรือเปล่า
ดีใจไหม มากไหม เหรอ
ดูสภาพหน้าเลย
ขอเลี้ยงได้ไหมขอได้ไหมอ้ำ
ไม่เดี๋ยวลูกผวา
อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกผวา ได้ยินกิตติศักดิ์ในการเลี้ยงเด็กมาแล้วใช่ไหม
ฟัด
รอด
ฟัด
ผวา
อ้ำนี่พูดจริงอยากเล่นแต่อยากเลี้ยงอ่ะ ได้ไหม ห่วงเหรอ
ไม่ได้ห่วงพี่ ให้มันให้มันออกมาก่อน
โอ้
ให้มันออกมาก่อน
อย่าออกปุ๊บไปรับเลย
ให้มันออกมาก่อน
จะไปรับถึงที่เลยออกปุ๊บพาหนีเลย
ทำให้แม่สักคนหนึ่ง
ฮะ
ทำให้แม่คนหนึ่ง
โอ้ยของตัวเองลำบาก
อ่ะเดี๋ยวพาไปรีวิวรถส่ง Afteryum นะคะเป็น นี่ อ้ำก็จะใส่แบบนี้นะคะ <laughs> อุ้ย
อ้าวก็อยากเห็นไม่ใช่เหรอ
เอออ่ะปิดหน้าไว้ <laughs> ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ทำไมต้องเป็นเหมือนแบบ เก็บความเย็นเหรอ นี่นะคะ
ไม่ได้ถามเขา ไปถามเขา
<laughs> ประมาณนี้นะคะ
นี่นี่
วิ่งอยู่ในพัทยา
ทีแรกว่าจะให้ลงลายลายลายคนขับไปด้วยนะแต่ไม่ได้
โอ้เมียตี เอาบอกคนติดตามช่อง
ไม่บอก
Benberry หน่อยดิ
อะไรนะช่องนัวปาก
<laughs> หนูปากไปไหนเราไม่รู้
โซเฟีย ให้ให้ฝากให้ฝากช่องใช่ป่ะ ยังยังทำช่องอยู่ใช่ไหม
ยังทำช่องอยู่ยังทำช่องอยู่
อ้าว อ๋อฝากช่อง
ไม่เหมือนนัวปาก
ไม่ฝากช่องนัวปากไว้ด้วยแล้วกัน
อืม
คิดถึงก็บอก
ช่องเตะนมอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ช่องเตะนมอ่ะ
ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
เอออย่าทำเลย
ตอนนี้คนคนยอด sub เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เตะนมอ่ะสิบสองคน
ไม่ใช่ พี่เอ้ยของอ้ำเกือบร้อยแล้ว
เฮ้ยเกือบร้อยแล้ว
เอ อช่องเตะนม Channel อ่ะแต่ไม่ทำแล้ว
สู้ๆนะ ทำไมไม่ทำ
ไม่ไม่มีไม่มีอารมณ์ มันมันมันไม่ค่อยมีอารมณ์ที่ทำให้
ไปแล้วไปแล้วเฟียสวัสดีขอบคุณมาแล้วมาแล้วอ้าวมาแล้ว
มาอีกแล้ว
อ้าม วิ่งหนีมา
ไปไปไกลเวอร์
มันไปไกลเวอร์อะ
เด็กจริตอีเนี่ย มันอือหือมันอย่างนี้แหละอือหือ
ไม่กันกำลังทำอยู่ช่องผู้หญิงก็เคาะอยู่อย่างเงี้ย
มีดแต่บางวัน นั่นไงแน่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 
<laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อ้ามรถชน
แต่มันผอมลงนะเดี๋ยวนี้
บอกที่ไหนพี่อ้วน
ไหนเปิดพุงนี้
อุ้ย
ผอนเก่งมากเลยอ่ะ
ไปแล้วหนีไปแล้ว
เย้